ลูกอิดกลางโบสถ์ ก็ไม่ใช่ปลาก็เห็นไปเอาลูกอิดตรงนั้น คือลังลาว กูไม่ต้องไหว้เลยองค์อาทิตย์พระได้ทุกดัดเรือนกูไหว้ไปองค์เป็ดทิพ ปลาลงจากเรือนไปเดียวกูไปต้องเยียงแลได้ทุนแม่เคยกวักร่องตัวมันเดี๋ยวปลาเอาไหม เอาไปจากรังลูกเขาไปเดียว เพื่อโลกก็เอาเล่า ก็นื้อน้องแล้วปลาเกือกปลาอยู่ใต้ทุนแล้วก็เอาอ่ะ กูก็นึกว่าหน้าปลาเหมือนกัน เพราะกูรับมาแต่บ่อกูไปขี้กูไปล้างแต่บ่อแล้วกูกลัวพี่กูเล่นมาจนเอาปลา ลูกไก่ร้องกันได้อย่าง ปลาไหน ปลาไรจังหวะเคลือนั่งยูนเคลือนั่งยูน จังหวะหลักว่านั่งยูนโยแต่เด็กองค์นี้แหละ เนี่ยดาวิได้ออกจากวัดเรื่องนี้ หลักว่าจะจงละมาไอ้หลักเคยว่ากลุ่มวอนเนาะ อันนี้มันก็ไม่ได้กำไรเปลือโลก นี่เมื่อยังติดกับหัวเขาเลย แล้วทำยังไงผมจะได้แต่งงานกับพระพายแม่ แต่อีไปก็โลกไปนั้นก็กูว่าไม่กว่านี้แต่งเหมือนกันเลยโลกนี่ก่อน คนก็แล่งกันรถตรงแล้วว่า พระใบโกมันมึงกันรถไปเรื่องไม่ใช่รถไปดำก็ว่าทำใจก็อีเก้ จริงไหมตาลำจริงอันนี้ แต่ก่อนโบนะ อีไปเห็นไหมไม่รู้ใครต่อใคร ก็ไปกองอายุหันเป็น อันนี้ใจลายได้ ปันนี้ถ้าโลกถ้ารุ่ยแต่งงานก็ไปหางานทำกันเลย ได้เงินแล้วก็ไปแต่งงาน แม่ก็ช่วยนายล้ำนายตองว่าไปช่วยน้องหางานทำงานทำหาอื่นนายน้องแต่งงาน หาเบียร์ก่อนเจอเนื้อหนาวขึ้นไปนั่นเอง ผมไม่กัดกองให้มากำมือกัดกองไรต้องมือมันอุ่น อันนี้คืนก็นอนแรงอยู่ตูตีตูตีต้องไปต้องจังหวะได้แต่งงานวันไหนไอ้ต้องอีนอนก่อนไอ้ต้องอีบงรูไอ้ อีเบิกรูเบิกต่างได้ก่อนจะแย่งพิษแย่งโต๊ะก้าวรูเหี่ยวโลกก็ ตายได้ที่รักไอ้ต้องว่ามันต้องแย่งก่อน นำรูนำรอง แต่งฟางเหรอ อันก็ได้แม่ <coughs> พอเวลาแม่ไปหมู่บ้านมันได้ทุกคน จะไปปัดปันการแต่งงานพ่อโผไว้ ก็ไปอะลูก หน้าบ้านนี่อยากใกล้แล้วลูกเอ้ยไหวแม่กี้ <coughs> ยายจากบ้านก็บ่นว่ามิ่นกี้คนจนและประการนึงอีป้าน้องแต่มึงเตไปเรียนหนังสือแล้วรอบมันอยู่ไหน ลูกผู้ชายไม่สมบัติกับไม่หรือ ผมลาแม่เดินทางไปหมู่บ้านพนัสนิคมนะแม่นะไปตลกโชคดีแล้วก็จะเลยไปหางานทำด้วยไปโลก ไปหลำทอง กูไปแล้วนะปากกำก้าวดิบ ไปแล้วตัดตัว กลางร่างอดีแต่เดินนั้นกูลบมาวันนั้นกูเมากูก้าวห้า ไอ้เบลอไปแล้ว ผมไปปากกำมือไปลงไหนต้องช่วยน้องครับ ที่ปากกำผมก็จะนึกเรื่องไอ้ไรอะลูก ถ้าอ่านกันก็ข้างบ้านจนอยากไว้ดีไหม อ๋อเพื่อนกุ้งต้องช่วยกันเลย ให้ช่วยไปช่วยหลังตัวหลังเจ้ามันผมขึ้นแต่ไปนั่งให้เคยโลในนั้นมันบัดซี่เป็น ปื้อไหลโตกเลยเป็น ไอ้ตัดด้วยมัน จัดวิน ว่าไปไป ก็ทำใจไรชมพู่เลยมึงลูก นี่มาก็ไอ้3 ปีแล้วดิ แล้วมันหน่วยกับเว้นตรงได้เต่านวดกุ้งได้ เดี๋ยวก็มาไหว้ไม่มาไหว้นี่ว่าเรื่อยไป สวัสดีครับพ่อโบ ผมว่าดีหนังตะเด่น สวัสดีจ้าไป โอ้สวัสดีจ้านี่ก่อน นั่งเถอะครับครับ อ๋อเด่นนี่คนดูคือกว่าเคย หนังตะเด่น วัดดีตาโบ โอ้วัดดีดีล้ำหนังตะเด่น วัดดีตาโบ วัดดีเด่นท้องหนังตะเด่น เด่นเป็นเหยียดแม่เราไม่บัวรักแดงดี แต่ว่าไม่เป็นอุปจาผู้บัวได้แล้ว ดินนี่ก้อนดินล้ำดินตอง นี่ว่าเรือด้วยมาไว้ไปก็แล้วใจ เลยด้วยไว้ต่อเลยอ่ะ ผมว่าจะปัดการแต่งงานไปสัก3 เดือน <coughs> ใต้โอ่งดิวันนี้ดิ เห็นแม่มาก็คนได้มีคนโรแม่นี่เลือดไปนี่ ดูโต๊ะกันนี่กว่ามา คนมาเยอะเด้ กินได้กินข้าวกินน้ำมั่งแล้วมาเหนื่อยเรานี่อ้อพุงมันเห็นแม่ เหนื่อยเนื้อกูควันหน่อยนะกูว่าเบลอ หุงข้าวเด็กขอเลยนะก่อยว่าก่อยแรงอะเด้อ จริงกูพิษแล้วแล้วเลยไปหุงข้าวได้กี่ตัว ไอ้พวกนี้กินไอ้เอ็มเดี๋ยวควันก็ดีว่าอย่าแม่มยำใต้ตรงเปล่า ข้าวหุงได้พ่อแต่ว่าไม่มีไม้ขีด เดี๋ยวนี้ก่อนป่าไม้ขีดไหมลูก ผมไม่สูบบุหรี่ฮะ เดี๋ยวละเมนสูบแกง กูว่าเบื่อกูสูบดามังก็หรอก ไอ้ได้ดามังก็บุหรี่ก็แยกก็ เลวดินท้องฮะ เห็นปองยาเติบมือกูเนียดดอก เนียดจะปักชุดติ เลวดินนัวที่หนังวัวจี้อยู่ดินนั้น ดินยุ่นเลย ไอ้วัวจี้ ประยุนเนี่ยนั้นไอ้วัวจี้ยัน ไอ้วัวจี้ มึงไปเล่ของเด็กยุ่นยังไหม ก็มา ไอ้ไปอุ้งกายกินดิ ปลาดุกก็ยังเลว ต่อเดี๋ยวใจกลัวเป็ดดุก นอนเพนเละ ดุกนอน ถ้าว่าเนื้อแกงกับ อินนู่นเลย กูอ่ะกูเหนื่อย แล้วมันเดี๋ยวต้องไม่พักไปห้องแล้วกูนึกได้แล้ว ว่าเรือยังเลวเว้ย อย่าอุ้งเลยก้าวเบื่อตัวก่อไว้ตอมั่วมันกินเนี่ยว่า แต่ตอมั่วมันนะปากก่อไว้ไหม โอ้เย็นแม่นตอมั่วมันเบื่อตัวก่อไว้วันนี้ตอมกคงเถิด ต่อโต๊ะ มกคงละเอียดแม่มกกำนามก็ ผมจะขอลาไปทำงานทำ3 เดือนจะกลับมาแต่งงาน3 เดือน 4 เดือนมามีปัญหาเดี๋ยวกูกินดอกเลยมัน เมื่อเราติดเด้จนเดี๋ยว ทุกไม่ติดเด้กันมันติดเด้บอกกูติดเด้คนอื่นกูกินดอกเป็น กินรอยที่บาทนั่น ต้องไป3,000ไป6 เดือน กินเดือน300ถ้า6 เดือน3 6 ที่ 8เวลามาไหว้ต้องใช้ใจปันเป็ดไปแต่นู่ไม่ยอม ไม่รู้นู่ไม่ยอมกูไม่ว่าหรือ พี่ลาไปทำงานก่อนนะประภัย พี่จะไปหลายวันนะไม่ไปหลายวันจ้ะ ผมลาก่อนพ่อโบได้จะกลับมาแต่งงาน ไปเลยอย่าลืมดอกเบี้ยไม่ลืมอะ ไปก่อนนะจะไป bye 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 bye